ละสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับว่าก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาพูดอะไรมาก ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ VG-G-CB ศูนย์ สาม อ่าบล็อกใหม่ของเบอร์มิวด้านั่นเองที่จะออกในอาทิตย์หน้านะครับ ก็ผมได้ลองคิดดูละ ผมว่าจะทำวิดีโอแบบไลฟ์วิดีโอก็คือ ผมจะถ่ายทำสดก็คือแบบเปิดโชว์ on ไอ on air เลยคือ เวลาคนจะได้มาดูแล้วลุ้นไปพร้อมกันนะฮะก็ส่วนเรื่องวันเวลาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับ ให้ลองไปติดตามผมอีกทีอ่าลองไปติดตามดูในเพจซึ่งผมจะบอกเวลาที่แน่นอนอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคนที่กดติดตามอ่า subscribe อยู่ใน YouTube นะครับ ก็อย่าลืมไปกดอ่าไลค์แฟนเพจด้วยเออไม่ใช่แฟนเพจไลค์เพจตัวที่ผมลงไว้ใน description ด้วยนะครับ ก็ในเพจเนี้ยก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์ลงใน Facebook เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยากดูไลฟ์นะครับ ต้องไปกดไลค์ในเพจก่อนถึงจะดูไลฟ์วิดีโอได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จัก Facebook มาก่อนหรือไม่มี Facebook นะฮะก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเดี๋ยวคลิปตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงอีกทีใน YouTube แต่ก็จะไม่ได้ดูแบบไลฟ์วิดีโอนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ไม่ได้ถ่ายสดอ่าก็คือเอ่อดูย้อนหลังนั่นแหละ ก็สำหรับคนที่สนใจก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วย ส่วนอะไรกันเอ่อน่าจะเป็นอ่าส่วนส่วนส่งอะไร ส่วนช่วงเวลาที่จะไลฟ์นะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ในเพจอีกที ก็คงเป็นวันพฤหัสไม่ก็ศุกร์นั่นแหละ อย่างที่บอกไปตอนแรก จะได้ทุกคนจะได้มาร่วมเฮฮาแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ แบบว่าได้ชุดแต่งงานอะไรเงี้ย จะนั่งลุ้นไปเลยแบบ เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่แบบว่าขี้เกียจอยู่แล้วหรือแบบ รอดูทีหลังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงไว้ให้สำหรับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็อ่าไม่ใช่เลยไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วย แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็กดไลค์และ subscribe นะครับ เพื่ออะไรคลิปแค่นี้ เอาเถอะกด sub เอาไว้ดีกว่า ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย